นี่ครับพอเพิ่นมาหอดมาถึงกะ พากันลงเรือ ตุดจัดตุดจัด นี่แหละ เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้ครับ สาวน้อย เออ โอ้ น้อยๆนี่บูมาเลยเนาะ <laughs> บูปลาหญ้าคากๆออกมา อืมอืม เออธรรมชาติ ธรรมศาสตร์อีดีอีดอได้ครับ ดำระบ่หน้านั่น
ยังยัง
ยังบ่ทันงามบ่กะ กากำลังได้แล้วว่าแต่ว่าบ่ทันได้ดำ อืม อืม อืมอืม อืม นี่ครับ พามาเบิ่งเพิ่นบูปลาบูดอนครับ <laughs> บูปลาบูดอนขึ้นครับ ขึ้นมาจากเรือท่าเรือธรรมชาติ ท่าเรือธรรมชาติก็แนวนี้นะครับ ก็จะบูปลาบูดอนขึ้นมาแน่ เออ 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 เราหยานมันรวมบัวลงเนาะ เออ เราหยานมันรวมบัวลง ท่าเรือธรรมชาติอืมเป็นไงดำหรือบ่หน้า อ๋อบ่ทันงามบ่กล้า เออ อืมบ่ทันได้งามบ่ทันได้ดำง่ายดอกเพิ่นว่า <laughs> เออ เออ นี่ครับนึกว่านึกว่าฟังนั่นเพิ่นจะได้ดำหน้าแล้วเพิ่นก็คือกันกับฟังเฮาครับบ่ทันได้ดำ นี่ครับ ในบักนาว ถือกระตาซ้อนเลยเนาะ ซ้อนสองเลยกระตามาสื่อสิ่งสื่อของ นี่ครับเป็นเรือเที่ยว เรือเที่ยวบ้านใหม่ เป็นเรือเที่ยวบ้านใหม่มีสัมพันธ์
มีโลดก็จังว่า
โอ้เพิ่นได้น้ำมานำพร้อมเด้อ น้ำ น้ำแพ็ค
ไม่ได้สั่ง ขอค่าเรือด้วยเด้อ
อืม
สามสิบบาท กี่ภาษาพัน เงินกีบสามพัน
อืม ขึ้นมาจ่ายค่าโดยสาร จ่ายค่าเรือ <laughs> จ่ายค่าเรือ <laughs> จ่ายค่าเรือ อืม มันก็จ่ายค่าเรือ
หลายปานไหน
บ้านเฮาว่าเอิ้นเอิ้นว่าค่าโดยสารบ้านเพิ่นน่ะว่าค่าเรือ
เออว่ะ กลับทางเอาแล้วว่ะ
เออกลับไปเอา
อืม
จะพูดกับผม
กลับจังเอาเส้นไปก่อน <laughs>
บาทสามสิบบาท
อืม
เออ
อืม
เดียว
สองคนกับหนึ่ง
สองคน
หนึ่ง ขึ้นโดดมาฮะ
อืมขึ้นรถแล้ววะ อืม
ยังมายัง
อืม เราหิว
เอาขาเรื่องไง
เราหิวเราพายมา
นาง ไปทางนี้ได้นาง
จ่ายได้ปะ
นาง ไปไปได้
เออ
อืม
มันจีบนี่แหละ
นี่ครับผู้มาลัด ถือสิ่งซื้อของ มาแบกมาพาย
นางเอ้ย
เออเราเอินร้านเรา เออ
มาทางนี้
น้ำแข็ง น้ำแข็งน้ำก้อน น้ำแข็งน้ำก้อน <laughs> นี่ครับก็ สองสาวนี่เพิ่นก็มาแต่เพิ่นมากับเรือเพิ่น ก็จะเห็นเพิ่นประจำครับ เห็นประจำมากับเรืออาจจะเป็นคนเรือครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับบริเวณนี้ก็ บางคนเพิ่นมา เด่นมาเที่ยวเพิ่นก็ถ่ายรูปเซลฟี่คือกันครับแถวนี้แถวนี้วิวดี วิวดี วิวดีวิวงาม งามอยู่ตัว งาม ถ่ายประจำ นั่งหน่อย นั่งหน่อยท่าเรือบ่นั่ง ท่าเรือ อืม ท่าเรือท่าพ่อใหญ่มาก อืม คนมาเต็ม ขนม เป็นพวกขนม อาจจะเป็นร้านค้าครับร้านค้าเพิ่นซื้อขนมไปขายฝั่งนั้น เต็ม เต็มสตริง ของอยู่ของกินของใส่ไม่ซอย ซื้อมาแล้วก็มาขึ้นใส่เรือ เตรียมตัว นี่ครับ เพิ่นก็เริ่มซื้อได้ค้นได้ ซื้อแล้วก็ค้นลงมา ใส่เรือ เตรียมตัวครับ มีคู่สิ่งทุกอย่าง เครื่องใส่ไม้ซองของอยู่ของกินบักทั่วผักคะน้า ผู้นี้ได้ พริก ได้ทั้งพริก ได้ทั้งเงาะ ได้ทั้งน้ำมัน ไปเติม รถเติมเรือครับ นี่ครับอ่าลำนี้เป็นเรือนำเที่ยวครับเป็นเรือไทยที่เพิ่นแมนเรือไทย เพิ่นจะพาเลาะชมวิว แล้วก็ไปข้ามไปผุนฟังนั่น ฟังสปปลาวแมนก็เรือ ข้ามข้ามพร้อม เพิ่นก็ไปส่งท่านั่นไปส่งท่านั่นเขาก็ไปเลาะซื้อสิ่งซื้อของเลาะเที่ยว ก็เวลาก็นัดกันว่าสิไปจักโมงจักโมง อาจจะไปแต่เช้าหาโมงสี่โมงสี่โมงแลงจะกลับมาก็ได้นะ แล้วเพิ่นจังสิไปรับอีกเทื่อหนึง ว่าเป็นเป็นราคาเหมาจ่าย
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าราคาจักบาท
ห้าร้อย
ห้าร้อยบ่
โอ้ครับอีกลำหนึ่งครับ กำลัง บืนไทยในไทยในมา นี่ครับช่วงนี้ก็ ฤดูเฮ็ดนาครับฤดูเฮ็ดนา พวก ฝุ่นพวกปุ๋ยครับพวกฝุ่นพวกปุ๋ยพวกต้นไม้ต้นตอก ต้นไม้ต้นตอกก็เริ่มมีลงมาแล้วเด้อครับมื้อนี้เพิ่นก็ ฟ้าห้องฝนตกเพิ่นก็ต้องหาต้นไม้ต้นตอกไปปลูกครับเพื่อ ว่า หน้าฝนนี่มันง่ายต่อการปลูกครับบ่คือหน้าแล้งครับเพราะว่าฝนตกก็บ่ต้องรดน้ำครับ นี่ครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะขายดีแน่ครับ นี่ครับเข้ามาพร้อมกันสองครับนั่นครับลำนั้น นะครับลำนั้นเริ่มไทยในไทยในมานั่นครับ ไทยในไทยในสู่น้ำ โอ้ยเพิ่นครับ เพิ่นนะลงโค้ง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  หักหัวแล้วว่าท่านนี่ หักหัวเริ่มหักหัวมาแล้วเริ่มหักหัวมาแล้ว นี่ครับ ช่วงนี้น้ำก็ค่อนข้างที่จะจะแห้งในจักหน่อยครับ เอ้ย ไทยไหนไทยไหนเอียงลงโค้งลงโค้งมา นี่ครับภาพบรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งได้ยากเลยครับ หาดูได้ยาก เป็นท่าเรือธรรมชาติ นี่ครับภาพบรรยากาศ ในการเดินทาง สัญจร ไปมาการทำมาหากินทางเรือครับ นี่ครับสัญจรไปมา เป็น เป็นการเดินทางระหว่างไทยลาวพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวใส่เรือเป็นพาหนะใส่เรือเป็นทาง เป็นการเดินทางครับนี่ครับ กะเรือก็บ่คือรถล่ะครับ กะดังที่ผมเคยเว้าไว้ เรือนี่กะการจอดการเข้าฟังเข้าท่า ก็จะมีความยุ่งยากครับมีความยุ่งยากบ่คือรถครับเรือ รถ รถเฮามันจะง่ายครับแต่ว่าเรือก็แนวนี้แหละครับ ก็จะจอดบ่เป็นที่เป็นทางครับ จอดแล้วก็ผู้มาทีหลังก็มาแทรกแนวนี้ครับ มาแทรกก็คือ คือบ่จบบ่สิ้นครับ นี่ครับพามาเบิ่งครับ เอาเรือเขาบูปลาบูดอนเข้ามาครับ อืม บูป่าบูดอนขากขากเข้ามาละคนทอนทอนทอน เออเอาเรือเข้าฟ้า เออ เป็นเรือระหว่างหมู่บ้านนะครับตัวนี้ เออ เรือระหว่างหมู่บ้านบูป่ากะฆ่ากันแล้ว แล้ว แม่นธรรมชาติอีหลี ธรรมชาติอีหลี ท่าเรือธรรมชาติก็เป็นแบบนี้ แม่น
เออดีครับฟัง มาเต็มลำ
นี่แหละครับภาพบรรยากาศแบบนี้ก็มาหาเบิง มาหาชมได้ครับที่ท่าเรือบ้านด่านท่าเรือบ้านด่านอำเภอโขงเจียม กับภาพบรรยากาศแบบนี้ก็จะหาเบิงได้ที่นี่ที่เดียวครับที่นี่ที่เดียว ที่อื่นบ่มีอีกแล้วครับนี่ครับ แบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ครับ
ภาคกลางครับอำเภอโขงเจียมเต็มลำเรือเลย โอ้ซอยกัน
<laughs> เออ เอาดันดันซอยกันดันซอยกัน เออบูปลาหญ้าขากากหัวเรือ <laughs> ธรรมชาติทางการธรรมชาติ
ขึ้นใส่บ้านนี่ต่อลำพุ่นวะ
สาวหน่อย สาวหน่อยกำลังข้าม
ขึ้นมีโลดวะ
กำลังลงเรือวุบวับวุบวับ นี่ครับพอเพิ่นมาหอดมาถึงกะ พากันลงเรือ จุดจัดจุดจัด นี่แหละ เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้ครับ สาวน้อย
ลาน้อยบูขนาด
เออ
บูเลย
โอ้ น้อยๆนี่บูมาเลยเนาะ <laughs> บูปลาหญ้าคากๆออกมา อืมอืม เออธรรมชาติ ธรรมชาติอีหลีอีหลอได้ครับ ดำระบ่หน้านั่น
ยังยัง
ยังบ่ทันงามบ่กะ
ยังกากำลังได้
กากำลังได้แล้วว่าแต่ว่าบ่ทันได้ดำ อืม อืม อืมอืม ของแท้ของแท้ ของแท้แน่นอน เออ เออ ได้กระติกน้ำมาน้ำพร้อม เราบ่ค่อยได้ยินหูเราบ่ค่อยดี นี่ครับ ฝนตกเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกบางคนก็ได้จ่องมา ได้จ่องได้ขั้นยู่ เป็นจ่องเป็นขั้นยู่
ใครใครว่าเป็นเหยียบผมอยู่หรอครับ
นี่ครับ
นั่นนั่น